โอเคครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าผมเรทบ้านแล้วก็ยิงรถถังจากเมื่อวานเนาะเมื่อวานก็ยิงรถถังเสร็จเรทบ้านเสร็จก็มาต่อเรทบ้านกันคลิปนี้นะครับผม บ้านหลังนี้อาจจะเรทช้านิดนึงนะผมเนื่องจากว่า เรทแบบกระทันหันเนาะแบบว่าคิดจะเรทก็เรทเลยอ่ะวิ่งผ่านก็ให้น้องเขากลับไปทำระเบิดแล้วก็เรทเลยนะไม่ได้วางแผนไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยก็อาจจะช้านิดนึงนะผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมเพื่อไม่เสียเวลาก็มาชมคลิปกันเลย ฮะ
เนี่ยหลังคามันก็เป็นบล็อกเหล็ก
ประตูนี้สี่ลูก ถ้าหลังคามันต้องเจาะลงไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
ใช่หลังคามันเยอะ
พี่แบงมีได้ลูกบ้างกี่ลูกพี่
อีกชั้นหนึ่งเจอห้องของเลยเนี่ย
ตรง
อะไรนะ
เดี๋ยวเอาบ้าง พี่ผมมีได้อยู่เอ้ยผมไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเอาถังก็ได้เอาถัง
ลูกเดียวแตกอย่าเพิ่ง ไปนะ
โอเค
โอ้ชิบหายอย่าเพิ่งนะ
ไม่ อัดเลยนะ
เอาบ้องงัดเลยปะประตูแตกคู่นะยิง
เดี๋ยว ดูของก่อน
ให้ตรงโดนตรงกลางประตูแตกคู่ถ่ายมา
ได้เอาเลย
ไม่มีแล้วผมเดี๋ยวกลับไปเอาลูกบ้องอะ ดูพี่ พี่อะไรเลยวะพี่ไปเอ็มมี
ประตูขวาแตกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีตัวปีนตัวเท้ามาสองตัว
มันปล่อยตัวว่าวะ
มีเท้ามาถอย
น่าจะปล่อยตัวมานะ
ก่อนฮัลโหลเฮ้ยถอยมาน้องจะยิงบ้องงัดต่อถอยมา
เดี๋ยวผมจะดิฟขอดิฟ
ไม่ถอย
ถอยเลยเรท
ได้
เออ
เข้าไปเลยก็ได้ว่ายังไงก็ต้องรื้ออยู่แล้ว มันน่าปล่อยตัวกลับมาดูบ้านแหละว่าแล้วมันต้องไปพวกเรียนวัดเนี่ย
ใช่
หมดแล้วของหมดแล้ว ไอ้อยู่นี่ มันนอกนะ
เอาเลย
ข้างในมีกล่องใครตัวเปล่าเข้าไปดิบได้ปะเก็บเลยกระตุก
เดี๋ยวผมไปมีถังไหมขอถังสองลูกขอ
คน
ถัง
ถังสองลูก
อยู่ที่ผมถังอยู่ที่ผม
มาพี่เอามาพี่คุณเอามา
นี่ทิ้งอยู่
ผมไอ้นี่ครับผมแค่ปามัดเองตอนเนี้ย
เอาเฮ้ย มัน
ไอ้มีบ้องตรงนี้อ่ะบ้องใครวะเก็บมา
บ้องผมพี่เก็บ
บ้อง จริงเหรอ
เฮ้ยไม่อัพไฮทิ้งเลยอ่ะ
เพื่อน เราฟาร์มันมาเพื่อน
ถังได้ไปยัง
ยังเลยพี่
รีบเองพี่ไม่ต้องรีบ
อ้าว
ไม่ได้ไม่ใช่ห้องของวะ
กลับไป
ข้างในมันต้องไปอีกสองชั้นอ่ะ
นี่ไงมันอัพใส่แล้วโอ้ย
ให้มันอัพไปเปลืองเลยใครมันอ่ะเราระเบิดหมดแล้วด้วย
หลังคาเด้อเจาะมันต้องเจาะหลังคาสองชั้นน่ะต้องเจาะไอ้นี่ไอ้
พี่
เยอะอะ
พี่เพนมีระเบิดกี่ลูกพี่ได้กี่ลูก
5 6 1 5 7 8 7
อะไรนะพี่ลูกบ้องเหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่จะไปเอาลูกบ้องเลยพี่แต่ผมดูให้แมปมันยังไม่ยิงเอ้ยมันยัง
ถ้างั้นมีคนใดคนหนึ่งกลับไปหรือว่าให้พี่ปลดปล่อยไป
พี่ครับยังไอ้นี่ไอ้วางเตียงไอ้นี่มาได้ปะวางเตียงคราฟมาได้ปะ
พี่ผม
หรือว่าคราฟเสร็จแล้ว
เออต้องคราฟแล้ววางเตียงมาแล้วก็ตายเกิดมา
ใช่ใช่คราฟแล้วปล่อยตัวมาไวแบบนั้นอ่ะไม่ต้องกลับ
แอนคาร์เป็ดยังลูกบ้องอ่ะ
เดี๋ยวผมวางเตียงให้ อ่ะ เดี๋ยวกดปล่อยตัวมา
ห้องคิวนี่หว่าตรงกลางอ่ะมันเป็นเตียงกับกล่องไม้สองกล่อง
ใช่พี่
ใช่
เพื่อนขอจุดเพื่อนแบบ
เอ้ย
เร็วเร็ว
อ๋อ
ไม่เปิด
เร็วหน่อย
สองตัวตัวเปล่า
ประตู
เร็วหน่อยเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงใส่อยู่
ขอ
กำลังต่อ
ขอศูนย์ด้วยครับ
อันนี้ปืนใครทิ้งนี่
ปืนผมพี่ให้เพื่อนผมจะรีบผมแค่เอาฟาร์มาสไปเอง
เอาได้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 
ได้แล้วได้แล้ว
มันน่าจะไม่กล้าเปิดแล้ว
นี่เองวิ่งเข้าไปในประตูเนี้ยเนี่ยประตูเนี้ยมันเปิดประตูนี้อยู่เนี่ย
ออกมาพี่เตรียมตัวเลยเดี๋ยวผมรีบเอง หัวร้อนแล้ว ไหนอะพี่ลูกบ้อง
ต้องอันนี้วะต้องเดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวทำเป็นยิงด้านนอกอยู่
อะพี่เอ้ามันเปิดแล้ว
พี่อยู่นิ่งๆนะ
พี่มีลูกบ้องไหมพี่ นั่น ดาวสอง
อ๋อเว้ยเข้าได้ใช่
ใช่พี่
มีไหมมีของไหม
ไม่ กำลังจะดิบอีก
นี่ถ้าเราเรทไอ้ผนังตรงกลางนี่คือเจอแบบบิวเลยใช่ไหม
ใช่
ไอ้เนี่ยห้องนี้น่าจะบิวพี่มันเป็นแบบที่โล่งๆอ่ะแล้วก็ กล่องไม้
มันไอ้นี่อ่ะมันทางมันน่าจะกลางมันก็น่าจะบิ้วแหละว่าอันนั้นมันเป็นกลางเลยอะ กลางของบ้าน
เออ
ถุงนอนอ่ะ ถุงนอนสองอันตรงเนี้ย
พี่ แล้วใครเอาลูกบ้องมาให้อะพี่
แล้วข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วด้วยเนี่ยเฮ้ยมันเปิดประตูออกมา
ใครอ่ะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะบิวอะเพราะว่า มันที่มันเห็นประตูที่มันเปิดออกมาตรงนั้น หน้าห้องนั้นเป็นโต๊ะสามกับเตา
แล้วพี่แล้วใครไปเอาลูกบ้องอ่ะ
เนี่ยโต๊ะสามลองมาส่องดูดิ
เอ้า
โอ้ยเดี๋ยวไปให้ก็ได้
เออตัวสามตัวสาม
แล้วพี่อย่าหัวร้อนทำไมล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันจับปืน
มันออกขวาแล้วมันไม่ออกซ้ายแล้วเชื่อพี่ดิ
งั้นเอาอุปกรณ์มาครับไปเลยไหม
เดี๋ยวผมวิ่งอยู่ด้านนอกนะเดี๋ยวผมวิ่งอยู่ด้านนอกคันนี้ผมจะอยู่นิ่งๆเลย
เนี่ยมันจะ นี่เปิดประตูมาแล้ว
ไม่ทัน
อยู่นิ่งๆก็ได้พี่อยู่นิ่งๆก็ได้ทำเป็นว่าเราไปหมดไอ้นี่นะเดี๋ยวปล่อยไอ้นี่มันเลย
เออเดี๋ยวมันก็เปิดประตูเองอยู่นิ่งๆก็ได้
มันไอ้นี่ให้
มันจะออกมาอุดบ้านอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ดักตรงนี้ก็ได้
พี่ดักอย่าให้มันอุดเลย
อืม
ยิงเลยพี่
ใช่เกาะนี้ไหมเนี่ย
เนี่ยไอเกาะที่ว่าเป็นตูดไก่อะ
มันเปิดประตูหน้า
เกาะหลังแอร์พอร์ตอัพอะไรวะ
โอ้มันเผาของหรือว่ามันไม่ได้เผานะแล้วมันเอาแร่เนี่ย
เนี่ยถ้าจอดตรงนี้ได้ห้องเตาด้วยเนี่ยแต่ถ้าจอดตรงนี้ได้ช่วยน้องเอาไง
จอด
เอาช่วยก่อนดีกว่าเผื่อทีได้ไปแอร์ต่อ
แล้วไอ
ทีเจอบิวอะ
น้องแตนในตัวมีอะไรมั่ง
มีแค่กระดูกแล้วก็ฟาร์มาจะปังยิง2-3 เม็ดปังเลย
เอองั้นเจาะฝั่งนี้ก็ได้งั้น
แล้วแต่เองอ่ะ แล้วแต่พี่หุ่นจะได้ตรงไหน
เออเจาะฝั่งที่ว่ามีเตาก็ได้เดี๋ยวให้น้องมันปลดปล่อยตัวออกไปก็ได้นะ
ยิงเดี๋ยวผมยิงให้ปืนพังนะพี่
เดี๋ยวรอยิงมันเผื่อมันเปิดประตูฝั่งนั้น
ไม่ไอ เองยิงก่อยิงอะไรให้ของมันย่อยกันนะ
อะไร
ฮีโร่เรามาแล้ววะมาแต่ไกลเลย วิ่งมา
<laughs>
มาเร็วมาเร็วหนู
จากบ้าน
ทำไม
น้อย
ไม่ใช่
วิ่งมาจากบ้านมันเสียดายแร่ว่ะมันเอาอัพบ้านหมดแล้วว่าแร่มันอะ
หมูอ้วนหมูอ้วนออกมา
ของให้ย่อยอยู่เนี่ย
นี่แหละสาเหตุที่ว่าผมไม่ค่อยเรียนของ
เก้าลูกเองเหรอ
อะ
ไอ้
แล้วแบบทำไมอ่ะ
พอผมจะเรทบ้าน
แต่เก้าลูกได้สองบานพอดีหนึ่งห้องนั้นพอดีถอยทุกคนถอยนะ
ผมชาร์จนะ ผมชาร์จระเบิดนะผมวาร์ปออกมาเช็คบ้านมาเช็คบ้านแต่ปั๊บวาร์ประเบิดมา แบบนั้นมันจะง่ายกว่าเสี่ยง เอาว่ะเอาว่ะ
เอาเร็ว
เอาว่ะเจอแน่
กล่องเดียวแตกกันบ้างนะมัน
แตกแตก
เอา
มีอีกบานนึงที่มัน อย่าเดินตัดหน้านะร่วงหมดนะ
ลงหมดนี่อับอายนะ
บนแตกเออไอ้นี้ห้องวิวมันจริงว่ะ
เดี๋ยว แตกแล้วแตกแล้ว
เดี๋ยวเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยมันเปิดประตูเปิดประตู เฮ้ยห้องบิวห้องบิวห้องบิวจริงห้องบิวจริง
เดี๋ยวนะผมเตรียมแปะระเบิดเดี๋ยวรอมันเปิดไอ้นี้ก่อน
ใครคะเดี๋ยวเลยอ่ะ
นี่คาตี
เฮ้ยไอ้เหี้ยกำเต็มกำกล่องนึงอะกล่องไม้อะ
เอาเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยอย่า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 ให้มันเปิดประตูเข้าไปให้มันเปิดประตูเข้าไป
ตานกับกำเต็มเลยเก็บให้
การ ทำเป็นต่อยกับมัน
ทำยังไงก็ได้ไอ้ได้บิวเราได้ของหมดเลย
เฮ้ยมันเอามีดเอามีด
เฮ้ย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 มันถึง
<laughs>
มันน่า
มันอืด
ที
เอา
อย่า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 เพิ่งฟังเสียงนะพี่
โอเคโอเค
ปล่อยปล่อยปล่อย
ใครยิงน้อง
ปล่อยปล่อยปล่อยวิ่งออกมาวิ่งออก
เกือบตาย
เออใครยิงน้อง โอ้โห
มาเอายามาเอายาแพนมาเอายา
ไม่ไม่ไม่คือเมื่อกี้ผมจะต่อยมันหน่อยเว้ยคิดว่าแบบใช้หมัดไง ปั๊บชักมีดออกมาเฮ้ย
มันไอ้นี่ไงมันมีมีด
เมื่อกี้ถ้ามีถังอะแปะได้นะผมแปะทันแต่ว่าไม่มี
เนี่ยถังที่ผมเอาไหมแบ่งกันคนละห้าเผื่อช่วยช่วยกัน
เอามาเอา
นี่ผมรีบตั้งเลยนี่ผมกดรัวๆเลย
ได้
เย่
เอาใครทิ้งพี่อ่ะใครทิ้งไอ้ระเบิดไอ้ใครทิ้งใดเก็บใดไปไหน
นี่เอ้ยเอาเฮ้ย
แทนนี่แหละ
ไอ้แพนเก็บไดไหมไดไม่ได้ใช้แล้ว
ฉันต้องไปแย่งแอร์ทุกคน
ถ้าแม่จะไปเอาแอร์เอามาเอาของฝากกลับบ้านได้มา ไอ้กำกับ
บ้าเหรอกูต้อง
ถาดเต็มเลย
รีบกลับไป
ที่ผมมีได้
ไม่แพนต้องวิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
แต่กูต้องวิ่ง ไม่วิ่งเลยไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องเอาของไปเก็บด้วย
ของในตัวใครว่างเก็บก็ได้นะตรงเนี้ยเดี๋ยวดรอปให้
เต็มเลยเต็มตัวผมเลยตอนเนี้ย
กูวิ่งไปวิ่งมา
กำมัน
เออทิ้งมาทิ้งมาเดี๋ยวผมเก็บเองของพอว่างอยู่
ดูพี่ได้ของจากบ้านมันเยอะไหม
เอาไหมผมมีของตัวด้วยเอาค่อยกลับไป
อยู่กับแพนอยู่กับแพน
มียังไม่เผาอีกนะ
ใช่ที่ผมยังไม่บอกเดี๋ยวผมค่อยเอากลับไปเองก็ได้พวก
ได้ประมาณนี้แหละ
ผมว่าน่าจะแอร์
ผมว่าน่าจะเป็นตัวปืน
เปิดจริง
เออมันน่าจะไม่เปิดเลยนะ
เหรอ
เฮ้ยเนี่ยเห็น
เนี่ยหน้าจอผมเนี่ยมัน
เห็นบิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ค้าง
เออเห็นบิ้วเลยนะ
ไม่ พี่ลองมาถือตรงผมนี่มัน
มันเปิดให้เราเห็นแล้วรอบหนึ่งมันก็เลยเห็น
อืม
น่าจะถือระเบิดแต่เอ้ยถือไอ้เนี่ย ไอ้ที่เขียวกดประตูว่าวางระเบิด
ไม่ไอวางระเบิดอะไม่กลัวหรอกกลัวมันวางป้อมปืนมากกว่า
เปิดไหม
ผมว่าหน้าไม่มีว่ะ
ไหนอ่ะตัวสามครับแม่งตรงนี้เลย
เออครับเลยครับเลย
เออแผนครับนี่ครับลูกบ้องเพิ่ม
มีกำมะถันอยู่6,000กว่านะที่ผมเอาไว้
ใครมีนี่มั่งอะลำกล้องโลหะแพนจะได้ครับลำกล้องได้
ต้องการเหล็ก ต้องการ เหล็กต้องการน้ำมัน
เลขกับไอเนี่ยไอ้น้ำมันมีอยู่50ถัง
เหล็กที่ผมมีเอาเหล็กเอาเหล็กไป
มา
ผมมีไอ้เชือกอย่างเดียวไม่มีอะไรเลย
จะเปิด
น้ำมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มี
น้ำมันไม่ใช่
มันตอบไปแล้วอยู่ตรงนี้
ไม่พี่
ถ้าเราไม่ไปรีดบ้านหลังนั้นน่ะ คงได้บ้านหลังนี้ผมว่า
เออพอบ้านหลังนี้พอ
มันอัพไอใส่หน้าเลยคิดดู เฮ้ยมีคนไปชิงแอร์เหรอใช้โอซีด้วย
ปล่อยแอร์ก็ได้นะมันเรามีทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยมันปลดปล่อยตัวว่ะพี่มันปลดปล่อยตัว
มันปลดปล่อยมันปลดปล่อยมันปลดปล่อย
Hi there, don't shoot.
มันคราฟของหนีเหรอ
Hi there, don't shoot.
มันมีอะไรให้มันหนีมั่ง
เดี๋ยวเพิ่งฟันมันจะเพิ่งฟัน
Hi there, don't shoot.
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ตัว
ลุง ฮะพี่ว่าเล็กนะ
เดี๋ยวตั้งกับระเบิดอีกรอบนะตั้งกับระเบิดล่วงหมดนี่เลยอ่ะ
พี่ว่าดูแล้ว
<laughs>
อ๋อมันไม่เปิดประตูนี่ว่ามันปล่อยตัวออกไว้นี่แล้วมันจะใช้วิดวันคอยดูนะมันดิ้นไอ้ตัวเนี้ยคอยดู กล้ารับประกัน
ตัวยิ่ง หลังในต่อเลย เออก็มาไว้แต่ผมนั่นยิงดาวดวงตึ้งเป็นรางดาวดวงเป็นราง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะอุดมันจะอุดมันจะอุด
ใช่อ่ะ
ยืนหน้าตรงบล็อกยืนหน้าตรงบล็อกแบบนี้มันจะอุด <laughs>
ตรงนี้นะพี่
<laughs>
ยังไงขึ้นแดงอยู่นะเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างใน เฮ้ยแต่ว่าผม
อย่าให้มันอุดมา
ในตัวมันน่าจะไม่มีอะไรนะเพราะว่ามันเกิดจากที่นอนไง
ไม่ไม่ไม่พี่เดี๋ยวผมนอนไอ้ทับอันนี้ได้ไหมมันอุดไม่ได้นอนทับอันเนี้ย
ได้ได้ได้
ทับได้อุดไม่ได้ เนี่ยมันจะทำเนียนเป็นตัดไม้ไปเชื่อผมดิ เนี่ย
<laughs>
เนียนนะเราอะ เฮ้ยใครตัดไม้อะพี่ เฮ้ยใครตัดไม้วะ
บอทไหม
ครับ
เฮ้ยมันถือลูกโม่มาด้วยวะ
เนียนเนียนนะเนียน
จุบได้จุบได้ ลบลบลบ งั้นเด็กลุงก็จุบได้ ยิงดาวตัวดำ
คานมาดิคานมาคานมา
หาที่ก็เมื่อ ตายตายพี่นะ
ไปลูกหนึ่งวะ
เรื่องรู้ว่าเย้า
มีใครครับบิวรอยัง
ไม่เราได้เปรียบ ผมครับแล้วพี่
ผมเอาวางไปแล้วอะเดี๋ยวผมค้าใหม่ให้ก็ได้
<laughs> โอเคโอเค
ผมครับ
แอนได้ยัง
เห็นไปแล้วไง
อยากฟังได้ไหม
เหลืออะไรตอนเนี้ยเหลืออะไร
เหมือนน้ำมันจะไม่พอ
อ้าว
พอเหรอ เดี๋ยวหาสัตว์อีกกันนะ
ไม่พอหรอกมั้ง
แล้วมันยิงคมขาดไอ้บ้านนึง จุบได้อีกดิ สวย
เนี่ยมันปล่อย
พี่บ้าน
พอไหมแม่ พอไม่เกิดมันเกิด
<laughs> หน้าจมดิน
อะไร
บ้านอีดาวละช่วย ช่วยอีดาวเลยพี่บ้านลั่นพี่บ้านอีตายแล้วช่วย
มีคนตัวที่นี่
กรรมฐานพันมึงอะกว่าจะได้สกินปืน
ตรงไหน
พอกระสุนพอไหม
เนี่ย
นั่นไงสองตัวมันไม่ได้ยิงตายไหม
พอ
กำมะถันผมทิ้งไว้2,000แล้วนะ
ฮะตรงไหน
เนี่ย
ไม่เห็น
มาเอาตรงนี้มา
อ้าว
อ่ะนี่ไง
แล้วทำไมมันไม่วางเตียงใกล้ใกล้บ้านเนาะ
นี่จ๋า
ออกกันที่หัว
พี่ถอยถอย
เก็บนะ
ถอยถอยด้วย
เตรียมวางบิวเลยก็ได้นะ
เก็บอยู่พี่
วางปั๊บรื้อเลยไหม
ลื้อเลยวางถึงก็จัดการ
ยัง
เฮ้ยไม่แตก
ใช่
มันซ่อมมันซ่อม
โอ้โห
อีกลูกนึงแตกอะมันซ่อม ไอ้วางแปะแปะใดแปะอะไรให้หมดเลยได้ปะมันเผื่อมันจะแตก
แปะดูแปะดู อะไรนี่
เนี่ย
โอเคโอเคได้ละ
ประตูนู้นแตกทำไมประตูนี้ไม่แตกวะ ต้องซ่อม
อ้าว
ยันมันไม่ตาย
เอาเฮ้ยแตกแตกแตกยิงเลยยิงเลย
แตกพี่แตก ยิงเลยพี่ยิงเลยเดี๋ยวผมตั้งบิวเอ้ยเดี๋ยวผมตั้งบิวเอง
เฮ้ย
เร็วเร็ว
ตั้งบิวแล้วตั้งระเบิดบิวแล้วระเบิดบิวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ตั้งยังอ่ะ
สวย
ไอ้ตั้งบิวตั้งบิวตั้งบิวตั้งมัน
ชุบชุบชุบ
ผมได้
ใครตั้งใคร
น้องด
ตั้ง
สวยสวย
าว
โอ้มาที่นี้มาเขาที่มาอยู่ นิ่ง
มันลื้อหมดทำไมยังไม่ได้เก็บของ
<laughs>
เรื่องของตรงนี้
โอ้บัตรม่วงไปเก็บไปเก็บไป
เอา แล้ว เร็ว
ไอ้ทีโฟสามลูก
สวย
เอารับมาทีมาสวย
สวย
เกือบ
เฮ้ยกางเกงเหล็กด้วยวะเยอะว่ะได้อยู่
โอ้ยชุดเต็มเลยอ่ะไม่มีที่เก็บแล้วอ่ะไม่มีที่เก็บแล้วอ่ะ
โอเค
ไอ ทิ้งไปมั่งของไม่เอาเก็บมาทำไมเยอะแยะวะ
อุ้ยพี่ผ้าพันกว่า1,400อะผ้า
ผมยังไม่มีไอ้กระเป๋าว่างนะ
อุ้ยพี่มาตรงผมเลยมาตรงผมเลยอะไร500เหล็กเป็นแถวเลย มาดูนี่มา
ผมยังว่างพี่แต่ผมยังว่างซื้อด้วย
โอ้โหเหล็ก
มิวมันมิวมันมิวมันของเยอะ
กระเป๋าเต็มว่ะหาของ
เนี่ยน้ำมันมี800กว่านะแต่ว่าเสียดายไม่มีรถ
น้ำมัน 800อ่ะพี่ผมเก็บแล้วผมเก็บแล้วน้ำมัน
ใครมีป้าครับไอ้น้ำมันเพิ่มเลยนะ
ผมมีอันนี้ใส่มา
อืม
โอ้โหเกือบไม่แตก
กลับบ้านของไปย่อยเยอะ
เออของมันย่อยได้เยอะอยู่
ได้เดี๋ยวผมเก็บเองพี่ ในตรงไหนตรงไหน
เชื่อแล้วไม่มียา
นี่
นี่ฟาร์มาที่ฟาร์มาก็เยอะ
เมายาดิเมามาเดี๋ยวผมค้าให้ ครับ
อะไรอะไรอ่ะ
ยา
ไม่เอาครับ เฮ้ยดูคุณทำลายอยู่
ได้ผ้ามา1,400โคตรเยอะ แค่ใครเอายามาตรงผมนะผมทิ้งหน่อย
เนี่ยผม
พี่ขน
ครับผม
พี่ขนหนูให้กลมือกับเขานะคะ
กล่องให้อะไรนะ
ปืนกลเบาอ่ะ
โอเคโอเค
ให้กับใคร
คนมาใหม่ แล้วก็ไปเจอนะทุกคน
ใครอ่ะ
อยากโดนชนเกง ชิวชิว
เดี๋ยวผมไปตั้งเอาให้ก็ได้ มาละ
เกือบไม่แตกแล้วไหมล่ะ
ตั้งแล้วล่ะ
อ่ะโอเค กลับบ้าน
แล้วทำไมเขาเก็บแอร์
ให้เขายิงเนี่ยตายไปเลยปะ
ขออยากโดน
ไม่สงสัยนะคือเขาเก็บแอร์โคตรนานเลยเว้ย แอร์หายไปนานมากแล้วยังอยู่ตรงนั้น